จากสมมุติ ไปสู่วิมุตติ จากอัตตา ไปสู่ อนัตตา พระพุทธเจ้า หรือ หรือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ล้วนแต่อาศัยสมมุติ ในการ เรียนรู้ ในความเข้าไป ต้องอาศัย ความมีความเป็นนี่แหละ เพื่อ ที่จะออก จาก ความมีความเป็น สมมุติ ต่างๆนานา ของรูปและนามทั้งหลายนี้ ไม่ใช่ศัตรู ไม่ใช่สิ่งที่น่าเกลียดไม่ใช่สิ่งที่น่ารังเกียจเลย เป็นครูชั้นยอด เป็นครูชั้นยอดสำหรับในการเรียนรู้ และถ่ายถอนออกจาก ออกจากมัน ต้องอาศัยสมมุตินะ โอ้ โอ้อยากอุปมาด้วยสิ่งหนึ่งประการใดเนาะ ถ้าไม่มีความหิวรบกวนเลย เราจะรู้จักคุณค่า ของอาหาร ได้อย่างไร สมมุติ กับวิมุตติ ระหว่างอัตตา กับ อนัตตา ก็เหมือนกัน เป็นคำตอบที่ ที่พอใจหรือเปล่าเนาะ เป็นคำตอบที่ พอที่จะเป็นเครื่องดำเนินได้ไหม ในการออก ออกจากสมมุติ วิมุตตินั้น ก็ไม่มี สมมุตินั้น ก็ไม่มีเช่นกัน ถ้าเข้าถึงสัจจะของความจริงแล้วไม่มีอะไรเลย ไม่มีสิ่งใดเลย เป็นความว่างเปล่า หาแก่นสารสิ่งใดไม่ได้เลย เป็นที่พอใจหรือยัง
สาธุ